สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงวอลเลย์บอลลีกเกาหลีนะคะ ซึ่งเป็นเกมการแข่งขันที่เพิ่งเสร็จสิ้นลงไประหว่างทีม IBK ของชมพู่พรพรรณเจอกับทีม Pink Spider ของกัปตันคิมนะคะ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของข่าวที่เกิดขึ้นหลังจากที่เสร็จสิ้นการแข่งขันไปแล้วจากโค้ชคิมโฮซอนนะคะ ที่พูดถึงชมพู่พรพรรณแล้วก็อเบอร์คัมบี้นอกจากนี้แล้วก็มีภาพมันๆนะคะ จากการเซตของชมพู่พรพรรณแล้วก็การบล็อกรวมไปถึงภาพของกัปตันคิมแล้วก็เรนะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าจากเกมที่เพิ่งเสร็จสิ้นลงไปทีม IBK ของชมพู่ก็ไม่สามารถเอาชนะทีม Pink Spider ได้เลยนะคะ ก็ได้แค่ 2-3 เซตหรือไม่ก็แพ้ไปเลยไม่รู้เป็นเดจาวูหรือเปล่านะคะ ไม่รู้จะมีโอกาสได้แก้แค้นหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูต้องยอมรับนะคะว่าทีม Pink Spider เขาเหนือกว่าจริงๆ ทีนี้เราก็มาดูการให้สัมภาษณ์ของโค้ชคิมโฮซอนกันบ้าง เพราะว่าดูเหมือนว่าวันนี้จะให้สัมภาษณ์ถึงผู้เล่นต่างชาติ2คน ซึ่งก็หมายถึงชมพู่พรพรรณแล้วก็อเบอร์ครอมบี้นั่นเองโดยบอกว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะ แกอ้างว่าทัศนคติที่ไม่ได้ตอบโต้ของผู้เล่นต่างชาติเป็นสาเหตุของความพ่ายแพ้ อย่างนี้ก็มีด้วยนะคะ เอาเป็นว่าตามความคิดของแกนะ โค้ชคิมโฮซอนแกบอกว่าในเมื่อเขาจ้างคุณมาแล้ว คุณเป็นคนที่มาทำหน้าที่ คุณก็ต้องพยายามให้มากกว่านี้เพื่อที่จะปิดเกมแล้วก็เอาชนะให้ได้นั่นเองสำหรับตัวพรพรรณแกก็เจาะลงไปในรายละเอียดนะคะว่าปัญหาของชมพู่พรพรรณคืออะไร โดยแกบอกว่าพรพรรณเนี่ยยังคงเซตลูกเร็วเกินไปจนตัวรุกตัวตีเนี่ยตีไม่ได้ตีไม่ทัน สรุปก็คือชมพู่พรพรรณต้องปรับตัวเพื่อที่จะให้เข้ากับความเร็วสปีดของตัวรุกของทีมนั่นเองเอาละค่ะ ทีนี้ก็มาที่ตัวผู้เล่นของอเบอร์คัมบี้นะคะ แกบอกว่ามีบุคลิกที่เงียบแล้วก็ขาดทักษะในการต่อสู้ เราก็ไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไงนะสำหรับความคิดของโค้ชคิมโฮซอน เพราะว่าแกก็คาดหวังว่าผู้เล่นต่างชาติต้องมีบทบาทในการช่วยทีมในช่วงที่วิกฤตหรือว่าเป็นคนที่ทำคะแนนนั่นเอง ทีนี้พอมาถามถึงประเด็นของการรับบอลที่ไม่มีความเสถียรของทีม IBK ที่อาจจะเป็นสาเหตุทำให้พ่ายทีม Pink Spider ไปทั้ง 5 ครั้งที่เจอกัน โค้ชคิมโฮซอนแกก็บอกว่ามันก็ใช่ที่เราจะต้องเก่งในเรื่องของการรับ แต่ว่าทั้งทีมก็ต้องผลัดต้องช่วยกัน และที่สำคัญแกบอกว่าก็ได้ฝึกซ้อมกันเยอะในเรื่องของการรับบอล แต่ว่าเมื่อมาแข่งที่สนามจริงๆก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ เอาละค่ะ นั่นคือคำสัมภาษณ์ของโค้ชคิมโฮซอนที่ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่เสร็จสิ้นการแข่งขันลงไปแล้ว ทุกคนคิดว่ายังไงคะสำหรับความคิดของโค้ชคิม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ